ความเดิมจากตอนที่แล้ว พี่เติร์กสามารถเฉือนคมความเหลี่ยมของพี่ไก่ได้ จึงทำให้สามารถเข้ามาสู่รอบชิง และทางด้านพี่องค์ ผู้นำทัพเวอร์อิเดอร์ สามารถเฉือนคมคุณภูมิได้อย่างหวุดหวิด สู่การปะทะกันระหว่างโรโบเต้กาลิมาน ปะทะ อันก่อนศึกนี้จะเป็นอย่างไร โปรดรับชมได้เลยครับ
ใช่ Final Battle นะครับ มาก็เป็นกิลลิแมนนะพระเอกสุดหล่อนะครับผมคนดีแห่งอิมพีเรียมนะครับ
จ้ะ
เจอกับไอ้ตัวโกงดำๆแมงๆเนี่ยนะฮะ
อยากกินเลือดคนดีว่ะ
โอเคมา เรามา <laughs> เรามาโยนก่อนว่าใครเริ่มก่อนครับ มา
อยากเห็นคนดีวูบ
มาเลยมาอ่ะโยนโยนอ่ะเฮ้ยเจ้า
เชิญเลยอ่ะ
สามครับ
ฮัลโหล
หลวงพ่อ
ไอ้เชี่ยเอ้ยบ้าบอ
กิลลิแมนเริ่มก่อน
reroll กู reroll ด้วยวะไอ้เหี้ย
กิลลิแมนเริ่มก่อน อ่ะเข้า turn
เชิญเชิญเชิญ
หนึ่ง ซี พี คนละหนึ่งซี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี อ้าวคนโยนคนโยนแปดเต๋าก่อนเออแปดเต๋าก่อนแปดเต๋าก่อน
แปดลูกก่อนขอแปดลูกก่อน เอาหกมาสามลูกนี้ นี่ไง อ่าหกสามลูก เอาเลย ก็มี Feel No Pain ที่หกบวก
ครับ
กับอ่าทอยสี่ปืนเอ่อได้ตีกลับ
ครับ โอเค
โอเคเริ่มเลย
อ่ะ ผมเริ่มเลยนะ ผม
เชิญเลย
โหมด Oath of Movement ครับ ชี้อังกรอนนะครับ
อืม
อ่ะ เดินไปแปดนิ้ว
เชิญฮะ
ยิงแม่ง
ใครเขาใช้ปืนกัน
เตียบ ยิงก่อนแล้วครับผม
เชิญฮะ
สี่นัดครับผม ตัวเท่าไหร่นะสิบสิบสอง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเหรอ
ใช่ครับเนี่ยสิบเอ็ด
เอ่อสองบวกห้าบวกครับ
อืม
มันเป็นอะไรโอเคสองบวกฮิตหมดนะครับ
ฮิตฮิตฮิต
แล้วก็ห้าบวกขอเยอะๆเยอะๆเยอะๆสองลูก ฮีโร่อีกสองลูกก็นึงนะ
อืม
สามลูกครับ
จ้ะ
เอ พี ลบสอง
ก็สี่บวก
มาเลย สามลูก ฮีโร่ไปสอง damage ครับผมมี Feel No Pain ปะ
อ่ะสองได้ไหมมี Feel No Pain ที่ สบวก
โอเคสองลูกไหม เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะไรวะโอ้ยตกใจ
โอ้โห
อะไรไม่รู้
ชาร์จแม่ง จ้ามา
เจอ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 
ถึงครับสิบ
อ่า เจอเจอ อะไรวะ
ตีแม่งเลยเจ็ดทีไม่คิดมาก
ตีมาตีมา
เพราะว่าน่าจะเป็นเป็นคนคนไม่ดีใช่ไหมฮะเราจะไม่ใช้
ครับ
เราจะไม่ใช้ดาบมันเทเลอร์ไปสัมผัสเขาฮะ
อืม
ไม่ไม่คู่ควร เจ็ดลูกครับสองบวก
เดี๋ยวต่อยวืดนะ
สองบวกสามบวก เฮ้ยเจ้า ออกหกหกไปเลย lethal hit ใช่ไหม หก
หนักอยู่
มีโดนหนึ่งที อ่าแล้วก็ฮิตห้ารอบนะครับฮิตห้าแล้วก็ wound ที่สามบวก
สเต็งเท่าไหร่อ่ะ
strength สิบสี่
สิบสี่โอเคโอเค
อ่าอันนี้หนึ่งลูกบุ๊บอ่าได้หมดนะครับทอย save มาเจ็ดลูกครับผม
เหนื่อยจุง ไอ้พวก
เอ พีลบสี่ครับ
อินวาสี่ครับ
เจ็ดลูกเองขำๆ
สี่ เฮ้ยถอยทีละ สามลูกวะ เซฟไปหนึ่ง โดนสอง สี่ลูก save อีกสอง
อ่า
โดนอีกสอง
สิบหก damage ครับ
สิบหก damage
มี Feel No Pain ไหม
Feel No Pain
เอามา มีกี่ wound นะตัวมันอ่ะ สิบหกป่ะ
สิบหก wound เก้าสิบ
อ่ะสิบลูกแรกเด้ save สอง
Feel No ไปสอง
ได้สองลูกอ่ะอีกหกลูกไหม
อีกหกลูกครับ ตัวกูบางอีกแล้ว Feel ไปสาม
อ่ะเหลือสาม
เหลือสาม wound จ้า
ครับผม
หมอนี่
<laughs>
มา
แล้วแท็กหนึ่ง
ใช่ครับแรงหนึ่งจะเป็นสามบวกครับใช้ ซี พี ไปหนึ่งเม็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปด สามบวกครับ อือหือกากมาก ถอยไม่ดีเลย สองบวกมา
ได้หมดสี่ที
อืม
เอ้ย เอ พี เท่าไหร่
ลบสี่ครับ
โอ้โหสี่ลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
save อินวา save ครับสี่บวกมา save โดนไปหนึ่งลูกกี่ damage ครับ
ลูกเดียวเหรอ
ดีหกบวกสอง
อืม
หมอนี่
เท่าไหร่นะ
ดีซิกบวกสองครับ
พีซิกบวกสอง
ใช่เดี๋ยวทอยก่อน
แป๊บหนึ่ง
อืม
จ่ายหนึ่ง ซี พี ครับ มีโล save
เยสมัน reroll หมอนี่
ไอเฮียไม่ save อยู่ดีโดนครับ อ่ะโยนไหม
สักแปดที่
สี่ห้าหก
หก หกวุ้น
หก
อ๋อสี่อ่ะ
หก
สี่สี่
หกหก
เป็นหกวุ้น
เหลือเหลือสี่ wound ครับ
เชิญ
เออ
ก็ตีตีมา
ถ้าไม่มีไฟเปิด
ไอ้เฮียเหลือสามวุ้นกูไม่ต้องทอยแล้วมั้ง
พี่อาจจะรอดก็ได้นะ
ไม่แต่มันได้เกิดไงของมันอ่ะมันได้เกิด
แต่เกิดกูต้องรีมูฟก่อนนะแล้วค่อยกลับมา
อ้าว
เหมือนกัน ก็ไม่ต้องเกิดกัน
ก็ไม่เกิดอะดิ
ก็ไม่น่าจะได้เกิดเออ
แค่พี่ถอยให้รอดก็บอกพี่ผม
เออ เออ แล้วกูมี ซี พี ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
มีขึ้นขึ้น
อ๋อเจนหนึ่ง
มีมีขึ้นหนึ่งครับ
โอเคครับ
คู่เลย
Combat Phase ประกาศ Combat Phase สิ
คอมแบท
สองบวกครับ
ไม่มียิงอะไรเลย
ไม่มี
เฮ้ยจะจ่ายนั้นเปล่ามันมีลด damage ได้นะ
ไม่เอา
เอาด้วย
เหลือสามบูนลดทำไม
ได้หมดได้หมดนะครับ
ไม่ต้องลดตาย
แล้วก็สามบวก
ตายไปด้วยนี่แหละ
สามบวกไปสิอุ๊ยหนึ่งเพียบเลย
เอ้า reroll ปะ reroll ยัง
นี่โลสิครับผมโอดเอาโอเบอร์ไม่คุณอยู่ไง ว้าไม่ได้สองลูก
กี่ลูกห้าลูก
ห้าลูกเองเทปมาสี่บวกห้าลูก
สี่บวกเหรอ
สี่บวกห้าลูก เฮ้ย save เออหนึ่งดอก
เอ้ย
สองดอก สามดอก
พอ
เฮ้ยมันมีนี่มี
สิบสิบสอง damage
มีฟิล
ตายตาย
มันมีฟิล
Feel No Pain ก่อนสิบสองลูกเมทสิบสองลูก
เสียเวลา
เฮ้ยลองก่อนดิ
กูจะตี ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น
เออ
อ่าโอเคอ่ะ
โยนไป
ห้า
ไอ้สัตว์
ห้า
ลาก่อน เกิดมาก่อนนะ
มันคือไม่ยกออกอ่ะ
ไม่ยอมเลยตีสวน
อ๋ออ๋อได้
อ่ามันคือไม่ยกออกแล้วตีสวนใช่
ตีสวนตีสวน
ถ้าตีเขาไม่ตาย อันนี้ใช่ไหมพี่บวกหนึ่งทูน สามบวกสองบวกนะโอกาสเพิ่ม
เอา โอเคใส่เจมไป
ครับ
โอเคครับ อ่ะสามบวกจ้า อือหือ
สี่สามลูกอะสี่ลูก
ยังเหนื่อยเลย สี่ลูก
แล้วก็สองบวก
อ่ะสองบวกจ้า
ไอ้เฮียดอกนี่อย่างแรงเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยได้สองลูกเหรอวะ
วัดดิมาดิ
แต่นะ ลูกที่หนึ่ง
แย่ว่ะแย่ว่ะวันนี้วันนี้วันนี้เท่าไหร่ไม่ดี
ไอ้สัตว์
เอ้าอะไรล่ะนะ
ลูกที่สอง ได้รีโลรีโล
อืม
หมดแล้วซีพี
เออ
แล้วจะ ไอ้สัตว์โดนครับ
อันที่หกบวกสอง
ดีสิ กูต้องได้
ต้องเดสทอย
สี่อัพอ่ะ
ไม่เอา
สองลูกนะ
กิลิแมนตายครับ
ท่าเดิม
ไอ้เหี้ยเลยนะ มันเดสทอยแล้วอ่ะมันออกศาสนาไปแล้วอ่ะถูกป่ะมันก็ไม่ได้ฟื้นแล้วล่ะ
ใช่เอาเลือดออก เลือดออกเฉย
สัตว์ เราต่อให้ก่อนนะครับเกมนี้จริง
ต่อให้ก่อน อ้าวชนะชนะแบบว่า งงๆแต่จริงๆก็ไม่งงเพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วอ่า
พี่สต็อป จบแล้วนะ
โอเคนะครับประมาณนี้
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Battle Report Tournament ของ Primarch ทั้ง สี่ ก่อนจะจากกันไปครับ เรามีข้อมูลดีๆ ที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ความสามารถของอันกร Primarch of World Eater นั้น นั่นก็คือ Blessing of Khorne หากกองทัพของคุณเป็น World Eater ในตอนเริ่มต้นของการต่อสู้ คุณสามารถสร้างพรแห่งคอร์นโดยการทอย ดี หก แปด เต๋า จากนั้นคุณสามารถใช้ลูกเต๋าเหล่านั้น เพื่อเปิดใช้งาน Blessing of Khorne ได้สูงสุด สอง รายการ Blessing of Khorne แต่ละครั้งจะระบุผลของเต๋าที่ท่านต้องการ โดยระบุเป็นตัวเลขที่มี Double หรือ Triple ลูกเต๋าที่ไม่ได้ใช้จากการทอย Blessing of Khorne จะถูกทิ้ง แล้วความสามารถหลักๆที่ใช้ภายในคลิปนั้นก็คือ Total Carnage Double ที่ สี่ บวก หรือ Triple เมื่อใดก็ตามที่โมเดลนี้ถูกทำลายโดย Melee Attack ถ้ายังไม่ได้ต่อสู้ใน phase นั้น ให้ทำการทอยเต๋าที่ ดี หก ออกหน้า สี่ บวก เมื่อทำสำเร็จไม่ต้องนำโมเดลนี้ออกจากสนาม ให้ทำการต่อสู้ ให้ทำการต่อสู้กับจนกว่าจะสำเร็จรอบการโจมตี หลังจากนั้นให้ทำการรีมูฟโมเดลนี้ออกจากสนาม ความสามารถของ Primarch แห่งอัลตรามารีน ลูโบเต้กาลิมาน อุสทรอัพโคเดกในช่วง Command Phase ให้เลือก Ability โดยโมเดลนี้จะมีความสามารถนั้นจนกว่าจะเริ่ม phase ถัดไป Ultramarine Beyond Guard ในขณะที่โมเดลนี้อยู่ภายในรัศมี สาม นิ้ว โมเดลนี้มีความสามารถ Lone Ability Armor of Fate ครั้งแรกที่โมเดลนี้ถูกทำลาย ให้ทำการทอยเต๋า ดี ซิก ตอนสิ้นสุด phase ถ้าทอยได้ สาม บวก วางโมเดลนี้ลงบนสนามให้ใกล้ที่สุดกับจุดที่ถูกทำลาย และไม่อยู่ในระยะของการต่อสู้ของโมเดลต่อสู้ใดๆ โดยโมเดลนี้จะเหลือที่ หก wound Primarch of Thirteen Aura ในขณะที่ unit อยู่ในโมเดลนี้ไม่เกิน หก นิ้ว ให้เพิ่ม หนึ่ง Objective Control ของโมเดลใน unit นั้น คุณสามารถ reroll การทดสอบ Battle Shock และ Leadership ได้ Master of Battle หลังจากที่คุณได้เลือก unit ฝั่งศัตรู โดยใช้ความสามารถ Oath of Moment ให้ทำการเลือก unit ศัตรู unit ที่ สอง จนกว่าจะถึงช่วง Command Phase ถัดไป หาก unit แรกที่ถูกเลือกถูกทำลาย ทุกครั้งที่โมเดลของ Adeptus ทำการโจมตีกำหนดเป้าหมาย unit ของศัตรูตัวที่ สอง คุณสามารถ reroll hit roll ใหม่ และสามารถ reroll wound roll ใหม่ได้ และ skill สุดท้าย turn ละครั้ง คุณสามารถกำหนดเป้าหมายของ unit ในระยะ สิบสอง นิ้วของโมเดลนี้ Stratagem ใช้ ศูนย์ ซี พี และสามารถทำได้ แม้ว่า unit อื่นของกองทัพของคุณจะเคยใช้ Stratagem นี้แล้วก็ตาม
เอาละครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Battle Arena ในครั้งนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผลการแข่งเป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้หรือเปล่าอ่านะครับ ก็อย่างนี้เห็นเห็นนะครับว่า คนดีก็เราจะต่อให้กับคนไม่ดีเสมอนะครับ ให้ดูก่อนนะครับผมเอาละครับก็ใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
แต่ยาวยาว
สวัสดีครับ
ด้วยรักและอาลัย คือการจากไปโดยไม่มีวันกลับมา เปลี่ยนไปแค่เพียงเวลา ที่คงอยู่ตลอดไปคือ ความทรงจำและคลิปนี้ ขออุทิศให้พี่องค์ นายภูบดินทร์ชูขวัญ ผู้เป็นเพื่อนและเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆทุกคนในวงการ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ ในภพภูมิที่ดี ขอบคุณเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานที่พี่องค์ได้มอบให้กับพวกเราเสมอมา